ว่าด้วยตำราสำหรับชายหนุ่มที่มีอิทธิพลอยู่ภายใต้หมายเลขแปดนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดวันที่ แปด สิบเจ็ด ยี่สิบหก ของทุกๆเดือนนะคะ หมายเลขแปดหรืออิทธิพลสำหรับบุคคลที่อยู่ภายใต้อิทธิพลหมายเลขแปดในตรงนี้นะคะ ก็คือดาวเสาร์เนาะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนตรงไปตรงมา มีความรับผิดชอบสูง มีระ มีระเบียบวินัยในตนเองนะคะ มักเป็นตัวอย่างที่ดี เป็นแบบฉบับที่ถูกต้อง เหมาะสำหรับให้ผู้คนรอบข้างนำไปประยุกต์ปฏิบัติ ใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ ในชีวิตส่วนใหญ่มักจะได้เจอเจอกับสถานการณ์ที่พลิกผัน ไม่เป็นไปตามคาดอยู่เสมอ ผิดหวังบ้างสมหวังบ้างจนเป็นเรื่องปกตินะคะ ส่วนบุคลิกภายนอกของเขา เขาก็อาจจะ อ่า เป็นคนที่เหมือนกับว่าหลายๆคนนั้นอาจจะไม่เข้าใจเขาดูลึกลับโดดเดี่ยว หัวแข็งบ้าง ไม่ยืดหยุ่น ไม่ยอมโอนอ่อนให้กับใคร แต่ในบางครั้งก็พร้อมทำทุกอย่างตามเสียงส่วนใหญ่ เขาเป็นชายหนุ่มที่ เป็นชายหนุ่มผู้ให้ความสำคัญต่อเรื่องจิตใจมากกว่าวัตถุนะคะ เชื่อมั่นและศรัทธาในความดีงามของเพื่อนมนุษย์ เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม สัญชาตญาณ ลางสังหรณ์ และมิติลี้ลับนะคะ โดยธรรมชาติเป็นคนที่ทำความดีไม่ขึ้น จึงเป็นบุคคลนิรนามนะคะ ปิดทองหลังพระมาโดยตลอด แต่เขาไม่เคยย่อท้อหรือท้อแท้และหมดกำลังใจเลยนะคะ ถ้าเราจะชนะใจเขาได้นะคะ ก็คือถ้าเราต้องการที่อยากจะเอาชนะใจเขานะคะ เราสามารถชนะใจเขาโดยการที่ อ่า เราอ่ะจะต้องเป็นผู้หญิงที่ต้องรับ รับผิดชอบสูงนะคะ จะต้องมีความรับผิดชอบที่สูง ตรงต่อเวลานะคะ กล้าคิดกล้าแสดงออก แล้วก็เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ เพราะว่าเขาคนนี้นั้นเป็นคนประณีตพิถีพิถันในการดำรงชีวิตมากที่สุดคนหนึ่งเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องดูเรียบร้อยและสมบูรณ์แบบตามที่ได้วางแผนไว้นั่นเองนะคะ ข้อดีของเขาก็คือชายหนุ่มคนนี้นะคะ ก็คือเป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน พร้อมเป็นผู้ให้น้ำใจงามนะคะ เป็นมีความเมตตา สำหรับข้อเสียของเขานะคะ เป็นคนที่มองโลกเพียงด้านเดียว ไม่ดี ไม่ดีเลิศก็เลวร้ายไปเลยในตรงนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่มักจะมองโลกในแง่ร้าย ชอบเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง และไม่ยอมเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ วันของเขานะคะ วันดีก็คือวันจันทร์ เสาร์ และวันอาทิตย์ ส่วนวันนำโชคนะคะ ก็จะเป็นวันที่ สอง สิบเอ็ด ยี่สิบ และ ยี่สิบเก้า วันแห่งความสำเร็จก็คือวันที่ สี่ สิบสาม ยี่สิบสอง สามสิบเอ็ด วันแห่งความรักก็คือวันที่ แปด สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบหก นั่นเองนะคะ ส่วนสีสันนำโชคหรือถูกโฉลกถูกใจเขาคนนี้นะคะ ก็คือสีเทา สีน้ำเงิน และก็สีดำนั่นเองนะคะ สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดก็คือเสีย กลัวเสียชื่อเสียง กลัวตกงาน กลัวไม่สมหวัง กลัวผู้อื่นเข้าใจผิด กลัวเคราะห์ร้ายหรือโชคร้ายจะเกิดขึ้นในชีวิต กลัวเอาเปรียบผู้อื่นโดยไม่ตั้งใจนะคะ อืม สิ่งที่เขาชอบ เขาชอบสถาน สถานที่เงียบๆสะอาดและสวยงาม เขาชอบคำพูดดีๆ เปี่ยมไปด้วยความหวังและกำลังใจจากคนรอบข้าง เขาชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อย กฎเกณฑ์ และกติกาต่างๆ ที่มีเหตุผล อืม นะคะ สิ่งที่เขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบการทำอะไรแบบขอไปทีไม่ตั้งใจไม่ปราณีพิถีพิถัน อันนี้คือเป็นสิ่งที่เขานั้นไม่ชอบเลยนะคะ และเขาก็ไม่ชอบการที่ถูกปล่อยให้อยู่อ้างว้างเดียวดาย เขาไม่ชอบคนที่ไม่ตรงต่อเวลามาสายหรือชอบผิดนัดบ่อยๆนะคะ และส่วนในด้านของความรักและก็เนื้อคู่ในตรงนี้นะคะ เขาคนนี้เป็นคนโรแมนติกจริงจังและซื่อสัตย์ต่อความรัก ลึกๆในหัวใจแล้วเป็นคนขี้เหงา ว้าเหว่ ทุ่มเทนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนทุ่มเทความรักไปมักไม่มีใครเห็นคุณค่า ก็คือหมายความว่า คือให้ใจไปมักจะถูกทำร้ายหรือทำให้ผิดหวังโดยเสมอนั่นเองนะคะ ความรักและความเข้าใจจากหญิงสาวที่เขารักคือกำลังใจที่ดีที่สุดในการบุกบั่นฝ่าฟันอุปสรรคนานาในตรงนี้นะคะ ก็คือคนรักคือกำลังใจที่ที่ที่ดีที่สุด แล้วเขาก็จะวาดฝันหรือหวังที่จะได้รับสิ่งดีๆจากคนรักนั่นเองนะคะ ก็คือไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาเห็นคนรักเขาก็จะมีกำกำลังใจในการที่จะไปต่อนั่นเองนะคะ ส่วนหญิงสาวที่จะมาเป็นเนื้อคู่ของเขานะคะ ก็คือหญิงสาวที่เกิดวันที่ สี่ สิบสาม ยี่สิบสอง สามสิบเอ็ด นะคะ นี่คือเนื้อคู่ของเขาคนนี้นะคะ รักเขาคนนี้จะดีไหมนะคะ รักนะคะ ก็คือเขาอุทิศส่วนอุทิศตนเพื่อส่วนรวมนะคะ ไม่รักเขางมงาย รักเขาพูดน้อย ไม่รักเขาผูกใจเจ็บ รักเขามุ่งมั่น ไม่รักเขามองโลกในเพียงแค่ด้านเดียวนะคะ อืม ถ้าฉันจะรัก รักชายคนนี้ หก ข้อที่ต้องเตรียมและเตรียมพร้อมและยอมรับนะคะ ก็คือ หนึ่ง เปิด เปิดโอกาสให้เขาเป็นผู้ออกคำสั่ง สอง เขาเจ้าระเบียบทุกอย่างต้องเนียบและเรียบร้อย สาม เขาเชื่อและชอบคำยก เขาเชื่อและชอบคำยกย่องเยินยอจากผู้คนรอบข้าง ข้อที่สี่นะคะ ผลักดันให้เขาเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานศิลปะบันเทิง เพราะจะทำให้เขาอ่อนโยนและโรแมนติกขึ้นนะคะ ส่วนข้อที่ห้านะคะ อย่าพยายามคาดเดาว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ให้ดูจากการกระทำนะคะ ข้อที่หกนะคะ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เพราะเขาเป็นคนที่ใช้เงินอย่างมีเหตุและผลนะคะ